พาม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 
ไว้ อยากได้บวก11ใช่ปะ โหบวก11ก็ยังแพงใครจะไปต่อต้าน ทำธุรกิจหน่อยดิ ธุรกิจลับอะธุรกิจลับโซนโฟอะ ไปดิ V9 บ้านเกิดดิ มีอยู่ 3M ลงทุนสัก 2M เอารวมวอลไม่หกกันหมดจริงไม่มีใครต่อต้านแล้วแม่งมาวอลไม่หกกันหมดอ่ะ ไม่มีใครไหวแล้วมาวอลไม่หกกันหมดแล้ว วอลก็ได้ฟาร์มก็ได้ PVP ก็ได้ครบหมดอ่ะ ไม่มีใครต่อต้านสักคนนะ ขอดูก่อนนะ 150,000 150,000นะ เอาสัก10ไป สุ่มเสียเองเหรอ จริงๆถ้าอันนี้มันสุ่ม11มันคุ้มสุดแล้วจาน เดี๋ยวมันโฟสุดแล้วถ้าขึ้นไป12คือ มันค่าแรกมันแพงเกินจาน1,500,000 600,000กับ1,500,000เป็น2,100,000ประมาณ2 ล้านนิดๆถ้าได้2ลูกกำไรถ้าได้ลูกเดียว ทุ่มเตกได้ลูกเดียวทรงๆถ้าไม่ได้ขาดทุน เอาดิข่าวมาไวๆหน่อยดิ เปิดมาคงมาขาย pre-order 1/45เอา9เม็ดเวอร์เอาดี เปิด pre-order เลยเหรอเฮ้ย โอ้เฮ้ยมาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้ว อีกสักลูกดิ ฮะ โอ้โห ได้ลูกเดียวเอง10ลูก หายใจไม่ออกอ่ะ ได้ลุ้นได้ลุ้น เตรียมหายใจไม่ออก เราอยู่1,500,000กูออิน กูออินกับชีวิต สักห้าได้ป่ะวะเนี่ย ขออภัยเสียงรถนะครับผม อีก5ลูก ออินกับชีวิตหน่อยดิ ไอ้เหี้ยปังปอนมาแล้ว ไม่สนฮะรุ่นเนี้ย ออินเงินหมดหมดตูดหมดดากหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ขาวมาขาว ขาวขาว เหี้ยเลยวะหมดไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้เหี้ยเลยอย่าไปหาทำนะเว้ย <laughs> ธุรกิจเหี้ยเลย โอ้โหไว้ก่อนเลยเอาไว้ก่อนเลย ดึงร้านดีสุดว่ะ อีก 1M สุดท้าย ก่อนบายเจ้าได้อีก5ลูกวะ โอ้ ไอ้เหี้ยรถอย่างแรงเลย รถมันแรงจังวะ ได้อีก5ว่ะไม่น่าถึง10 4 ได้เลยได้5จริงๆด้วย1.2 ล้านได้5ลูก ถ้าเกิดเรามีเศษแก้วเล่นๆนะเศษแก้วอะไรเหลือ ขอลูกนึงอ่ะขอลูกนึงไม่งอมถ้าลูกนึงไม่งอม ลูกนึงไม่งอมลูกนึงไม่งอมมาดิ มันจะให้เราจริงเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยทรงไม่มาเลยวะ ไป ไม่น่าให้วะ100โอ้โห พ่อมึง มดตูด เดทไม่ดีเลยวะ เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยค่อยมาแก้วะมันก็มีงานแก้อีกรอบนึงวะ มันต้องมีงานแก้วะไอ้เหี้ยกูแค้น ไม่แค้นว่ะสัตว์ <laughs> เจอกู ไอ้เหี้ยปาล์ม หมดไป 4M แบบไวๆ 4-5M แบบไวๆ ทำอะไรวะกูทำอะไรวะ